สวัสดีค่ะเซลล์น้องแก้มนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เซลล์น้ำฝนค่ะชนีขายรถนะคะ
ค่ะ วันนี้นะพวกเราก็อยู่ที่
สนามหลวงค่ะลานสนามหลวงนะคะ
อ่า ข้างหลังเราเป็นวิววัดพระแก้วนะคะ วันนี้
ใช่
วันนี้เราก็พาน้องเซเลกระรอกน้อยของเรานะคะ มาทดสอบความประหยัดน้ำมันเนาะก็ถือว่าจากโชว์รูมมาถึงสนามหลวงก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะ
ประหยัดมากๆเลยค่ะ
น้ำมันน้ำมันลดไปยังไม่ถึงขีดเลย ใช่ เดี๋ยวให้พี่ฝนพารีวิวหน่อยละกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เนาะเดี๋ยวพวกเรานะคะ
วันนี้ไปไหนคะ
ขับ วันนี้ไปวัดพระแก้วค่ะ วันนี้เอา
ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบว่าการเดินทางสู่กรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
อืมอ่า
อืม
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนเนาะวันนี้นะคะเซลล์น้องแก้มนะคะ วันนี้เป็นคนขับอ่า
เดี๋ยววิธีนะคะ
ค่ะ ค่ะ น้ำฝนค่ะ
อ่า
อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้า
ค่ะ
อืม
วันนี้น้ำฝนจะพาไปดูรถอะไรคะ
เอ่อเป็น Celerio อะค่ะ เป็นกระรอกน้อยของเรานะคะ วันนี้เราก็จะพาน้องไปแบบว่ารอบเมือง on tour นะคะ ตะลุยรอบเมืองกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ฝั่งพระนครกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อากาศข้างนอกร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมาก
แต่ข้างในเย็นนะคะ
แอร์ในรถเราเย็นมาก
แอร์เย็นมาก
อุ้ยความสูงแบบว่าดูดิระบายปลอดโปร่งได้ดีมากเลยนะคะ
พี่ที่เป็นไงคะ นั่งสบายไหม
นั่งสบายกว้างขวางมาก
กว้างขวางเลยนะคะ
กว้างขวาง
กว้างขวางค่ะ
สบาย แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ
แอร์เย็นค่ะ ขนาดนั่งข้างหลังแอร์ยังเย็นเลยนะคะ
อือหือ
บอกแล้วค่ะว่าน้องกระรอกน้องของเรานี่นั่งสบายจริงๆอ่า
ใช่
วันนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปรีวิวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้พี่ฝนจะพาไปรีวิวนะคะเออเอ่อการใช้แล้วก็แบบภายนอกภายในของรถอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ขับกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ถึง
สะ
ถึงไหนแล้วปิ่นเกล้า
เอ่อสะพาน เอ่อบรมนะคะเส้นบรม
อ่าสะพานปิ่นเกล้านะคะ
ค่ะ
เราวิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางยกระดับลอยฟ้า
ต่างระดับใช่ค่ะแล้วก็วิ่งมาด้วยเอออัตราการเร่งที่เรามานะคะแบบว่าน้องแก้มก็เหยียบมาที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยค่ะ
อืมแปดสิบถึงร้อย
อ่าเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะด้วย ก็จะใช้ความเร็วไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ค่ะข้างหลังนั่งพิธีแบบว่ามีแบบว่านุ่มหรือว่ามีการกระชาก
อ่านุ่มค่ะ ช่วงล่าง ช่วงล่างไม่ไม่เด้งเท่าไหร่ค่ะ
อื
ไม่ได้อ่า
ม เป็นรถที่แบบใช้งานจริงๆเลยนะคะแบบว่ารถไม่ซิ่งแต่ไว้เน้นวิ่งชมวิวอย่างนี้ค่ะ
ก็ จริงๆเอ่อตัว Celerio คันนี้นี่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะพี่ฝน
ตัว จี เอ ตัว จี เอ ก็เป็นตัวที่เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาที่จะอยู่ที่
ค่ะ
สามแสนสามหมื่นแปดพัน ค่ะน้องแก้มและสำหรับตัวรองนะคะ
อ่า
ตัว จี แอล ก็จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ
ตัวที่เรานั่งนี้ใช่ไหมตัว
ค่ะ
จี แอล
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นตัว จี แอล ที่น้องแก้มขับอยู่
ค่ะ อืม เบาะแดงของเราเลยนะคะ
คันนี้ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนเบาะสีแดงนะ น้องแก้มเปลี่ยนมา น้องแก้มชอบเบาะสีแดง
โอ้ย โอเคเดี๋ยวสปอร์ตสปอร์ต
มันมันให้ความรู้สึกสปอร์ตดีชอบ
ใช่ sporty นะคะ และสำหรับตัวท็อปของเรานะคะ จะอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ
ค่ะ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาท
ราคาสบายสบายกระเป๋า
ขนาดเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวท็อปราคาก็ยังแบบสบายๆอยู่เลยเนาะ
ใช่ เป็นล้อ
แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ฝนพารีวิวเนาะ พารีวิวตอนที่เดี๋ยวเราจอดรถ
โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าเอ่อนิเวศวรดิตนะคะ น้องแก้ม
ค่ะ
ตอนนี้เรา
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถเซเลเนาะว่าว่าเอ่อในรถเนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ
อ่านอกจากราคาที่โดนใจแล้ว สเปคจะโดนใจแค่ไหน
โอเคค่ะได้เลยค่ะไป
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกัน
ชมที่ตัวรถเลยค่ะ
อ่าค่ะ ที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ ก็จะเป็นเจ้า Celerio ตัว จี แอล นะคะ ก็จะมีสีขาวกับสีดำเนาะที่เรามาจอดโชว์วันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนพาเดินชมรอบๆรถแล้วก็ภายในหน่อยค่ะว่าสเปคเป็นยังไง
Suzuki Celerio ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะอ่าค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะมาพบกับตัว Suzuki เป็นโลโก้นะคะ เป็นโครเมียมอะค่ะ แล้วก็กระจังหน้าสีดำนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นเอ่อ multi reflector นะคะอ่าก็มาด้านข้างเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล้อนะคะเอ่อสิบสี่นิ้วนะคะ แล้วก็
เป็นล้อกระทะฝาครอบอ่าขนาดสิบสี่
เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ
นิ้วนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะตกแต่งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ
ค่ะ
กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้าน
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้าเป็นตัว จี เอ็กซ์ อะค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ใช่ค่ะ แล้วก็เบ้ามือจับนะคะ
อ่าละ
ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ
ดำด้านอ่าแต่ถ้าเป็นตัว จี เอ็กซ์ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มาเป็นกุญแจนะคะ
อ่า
ตัวไขกุญแจ แล้วก็มาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นล้อเป็นดัมนะคะ ดัมเบรกนะคะ
ก็จะเป็นหน้าดิสหลังดำ
ด้าน ใช่ มาด้านหลังนะคะ ก็จะมีมาพร้อมกับไฟท้ายดวงที่สามนะคะ เป็นไฟเบรกนะคะ
ไฟเบรกนะคะเป็นไฟเบรกดวงที่สาม
แล้วก็
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ว่าด้านหลังห้องเก็บสัมภาระจะกว้างขวางแค่ไหนนะคะ
ค่ะ อันนี้ของเราก็จะเก็บของได้จริงเนี่ยค่ะ นี่เอาของมาเลยสัมภาระของเรา ก็ นี่ก็จะมีชุดยางอะไหล่ให้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์
อ่าตัวนี้ก็คือยังมียางอะไหล่ให้อยู่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราแบบใส่ของแล้วเพื่อแบบ
เป็นตัวบังสายตา
ไม่ให้เป็นตัวบังสายตา
อ่า
เวลาไม่ให้เห็นแบบอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาด้านหลัง
แล้วด้านหลังนี่เห็นเราเห็นเป็นท่อคู่แบบนี้นี่ตัวเดิมๆเลยหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นชุดแต่งนะคะ
อันนี้ใส่ชุดแต่งเข้ามา
ใส่ชุดแต่งเข้ามา
อ่า
เป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะหนังฝนแบบว่าสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ การนั่งก็จะแบบว่าไม่ได้ติดหัวแล้วก็เป็นช่องกว้างขวางค่ะ เป็นเออห้องโดยสารที่กว้างมากเลยนะคะ นั่งได้ขนาด
เบาะหลังพับได้ไหมคะพี่ฝน
อันนี้พับได้เลยค่ะ พับแบบพับลงมาค่ะ
อ่าถ้าตัว จี แอล ก็จะเป็นพับร้อย
ค่ะ พับลงมา พับร้อยค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นตัว จี เอ็กซ์ ก็จะเป็นหกสิบสิบอ่าสี่สิบหกสิบ
สี่สิบอ่าสี่สิบหกสิบค่ะ
ด้านหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ด้านหน้าก็ นี่ค่ะ ก็จะมีช่องเก็บอ๋อใส่ของก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็นั่งด้านหน้าได้ ไม่ไม่ติดขาไม่ติดเข่าอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นที่บังแดดนะคะ กระจกเป็นแบบว่าเออเป็นปรับมืออยู่นะคะ กระจกหน้า ก็จะเป็นช่องแอร์ แล้วก็นี้จะเป็นพวกฟังก์ชันค่ะ media เอ่อ media นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เป็น แล้วก็เป็นตัวชาร์จค่ะ มีสายมีที่ใส่สายเสียบสายชาร์จนะคะ โอเค นี่ก็เป็นตัวปรับแอร์นะคะ ช่องปรับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟผาหมาก เกียร์ก็จะเป็นสี่ speed นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเป็นปลดล็อกอะค่ะ shift lock นะคะ ปลด shift lock พวงมาลัยของเราก็จะเป็นปรับได้สองระดับนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นก้านปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟหน้า เอ่อ ปรับไฟหรี่ไฟหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราจะมี แอร์แบ็ก เป็นคู่หน้านะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งด้านข้างไปด้วย นี่ค่ะ ภายใน เออ เป็นเบาะที่กระชับนั่งได้สบายค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้เลยนะคะ
อ่า เปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนคันสีดำคันสีดำเปลี่ยนเบาะหนังเป็นสีแดงได้ดำนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า เดี๋ยวลองเปิดดูคันนี้หน่อยก็ได้ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะสีแดงได้สีดำ โอ้
อือฮึ
เป็นเบาะสีแดงไวน์
อันนี้คือแอม
แล้วสีล่ะคะมีกี่สี
ก็จะมีสีสีอะค่ะ สีดำนะคะ สีขาว สีแดง แล้วก็สีเทาค่ะ
แล้วในส่วนของโปรโมชั่นล่ะคะ เราสามารถติดตามโปรโมชั่นได้ที่ไหน
ที่เพจ Suzuki ดี โฟร์ Car City ได้เลยค่ะ น้องแก้ม
อ่า หรือจะหรือจะ walk in เข้ามาก็ได้
ได้ค่ะ